สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเปิดราคางัวงามได้เมื่อไหร่ครับเป็นสายหูนะครับ ของเสี่ยลืม มาจากเนินสง่า เดี๋ยวพาพี่น้องมารู้จักเสี่ยลืมก่อนเสี่ยลืมครับ
ครับผม
มาสวัสดีพี่น้องน้ำกัน
ครับครับ
นะครับ วันนี้เราถูกงัวงามใหม่เบิ้งในตลาดได้ครับมื่อนี้ ปกตินัดกันไว้บ้านเนาะ
ครับ
ผัดมิถุระด่วนเราเลยทุกมาหาอยู่ตลาดได้ครับอาจจะเสียงดังแน่ ปักลานี่เสี่ยลืมอะแนะนำเลยครับนะ
แบงค์ชาติครับผม
เจ้าแบงค์ชาติ อายุตอนนี้ได้ครับ
สี่ปีหกเดือน
แล้วเป็นลูกซ้ายผู้ใดเสี่ยลืม
ลูกสายมิตรภาพโอ้ยลูกสายไอ้พี่นิกแม่มิตรภาพ
ลูกซ้ายฟินิกซ์เมมิตรภาพ นะครับ ความสูงตัวนี้ได้ครับ
อาจจะอยู่ร้อย เจ็ดสิบห้าบวกหรือวะ
อืม สีผิวนี่เป็นสองเฉดนะครับด้านหน้ากับด้านท้ายนี่ออกเข้มเลย ตรงกลางนี่เป็นสีออก แดงๆ นอกตัวนี้ขึ้นแล้วเนาะเสี่ยลืมเนาะหน้าคมนะครับนะ นะครับหูนี่ถือว่าผ่านเลย
ให้ลูกหนาคมทุกตัว
อืมผลงานนี่เห็นหลายแล้วเนาะเสี่ยลืมเนาะนะครับ
เพิ่งเห็นลูกสองคน
เมื่อนี้เราออกมาโชว์แล้วก็เปิดพร้อมนะครับเพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยง ที่ใส่ไปในฐานนิสัยก่อนครับ
ที่ใส่ดีครับที่ใส่ดีที่แหละ ที่ใส่เขานิ่งดี
เวลา
รีดง่าย
อ๋อตอนนี้รีดน้ำเชื่อจำนายผมนะเสี่ยลืมเนาะ
ครับรีดง่ายค้มตัวก็ได้
ครับตอนนี้เสี่ยลืมเลี้ยงนี่เลี้ยงแบบไหนครับเนี่ยเลี้ยงแบบบ้านๆเขาหรือว่าเลี้ยงยืนลงเลย
เลี้ยงโอ้ยปล่อยธรรมชาติเนี่ยหัวอาหารเนี่ยเสริมๆกันไปบ่ได้เตรียมที่หรอกครับบ่ได้เตรียมที่หรอกเพราะว่ามัน
อืม อืม เพราะว่าเขารีดน้ำเชื่อนั้นก็ต้องบำรุงหัวอาหารเนี่ยเนาะ
พวกนี้มันก็ ครับนี่เนี่ยแต่ว่าปล่อยเลี้ยงได้อะบ่ออกลวดอ่ะ
น่ะ
ครับปล่อยปล่อยไว้ในสวนได้เลยครับ
อ๋อ
บ่มีออกลวดลวดเส้นน้อยๆก็บ่
นิสัยเชื่องมาเตี้ย
เที่ยงเที่ยง บ่มีบ่มีดูเอาตัวแม่ก็บ่ดู
อืม เสี่ยลืมหูนี่เคยวัดบ่ครับเนี่ยว่าเขายาวเท่าไหร่ ได้พอเม็ดเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ ประมาณเกือบเก้าสิบเซนน่ะ
อ๋อ สายหูเพื่อพี่เรื่องจะได้เปลี่ยนพ่อพันธุ์ได้ครับเนี่ยที่ได้ถามราคาเรา
ทับได้รีดได้
ตัวนี้มันบ่ครับ
ครับทับได้รีดได้ ประกันเลย
ห่างลากดินได้ครับนี่
ที่ใส่ ตัวพระอยู่วัด ถ้าเรือพระพุทธรูปมันก็
เสี่ยลืมเพื่อพี่น้องขอไปดูแลต่อ
ครับผมได้เลยได้เลย
เปิดหน้าไม้เลยบ่ครับหน้าไม้เลย
เปิดเปิดเปิดเลยครับเปิดเลย
อ่ะเท่าไหร่ครับมองอยากได้อ่ะ
อ๋ออยากได้แสนห้านะครับต่อรองกันได้
ร้อยห้าสิบคะแนน
ครับ ต่อรองกันได้
ราคาต่อรองได้
ครับ
ส่งทางภาคอีสานเนาะราคานี้เนาะ
ครับแต่ว่า ส่ง อันบ่ไก่กับส่งครับส่งฟรีเลย
เพื่อพี่น้องจะได้ใส่หูไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับ
อยากได้น้ำเชี่ยไปเดินต่อก็ได้
อืมครับ ยืนงามของเราเนาะ ครับ เสี่ยเป็นยังไงในฐานะที่เป็นนักเลงสายหูเอาวิเคราะห์ให้เบิ่งนะ
ว่า
ครับก็งามนะครับ
กล้ามเนื้อพอใช้ได้บ่
กล้ามเนื้อใช่ไหมแต่ว่าหัวขาดน้ำเลี้ยงสิครับ
อืม
ครับ
ใครเนี่ย
ใครก็ดีครับ
ลึงก็ดีเนาะ
ครับ โอ้ใครดีครับ
เจ้าแบงค์ชาติได้ครับเนี่ยนี่แหละเจ้าแบงค์ชาติของเสี่ยลืมนะครับ แล้วเปิดร้อยห้าสิบคะแนนได้ครับเนี่ย
เดี๋ยวไปล่างเลย เดี๋ยวว่ามันมันบ่เพียงมันบ่เพียงกัน
เสี่ยลืมขอเบอร์นะครับเพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงมา
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า สองพัน
เก้าครับ
หนึ่งสองเก้าอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วร้อยห้าสิบคะแนนด้วยครับนี่ นะครับพี่น้องมักสายหูก็โทรหาเรา
อ่า
เสี่ยเหลือมันหมานด้วยครับเด้อ
ครับผมครับครับครับ
ครับอ่ะพี่น้องก็โทรหาเสี่ยเหลือม
ครับครับ
ถ้าพี่น้องใหญ่เบื้องของกิ่งเอาบ้านเสี่ยเหลือมบ้านใดครับ
หนองดินดำครับหนองดินดำ
หนองดินดำตำบล
ตำบลกระหาดครับ
กะหาดเนินสง่าชัยภูมินะครับเด้อ
เพื่อนนี่ไงห่างบ้านค่ายไปหกกิโล
ครับบ้านเสี่ยเหลือมอยู่ติดถนนดำอยู่หรอกครับเข้าง่ายเอาง่าย
ครับ
เสี่ยเหลือมก็เห็นมานนะครับมื่อนี้ขอบคุณหลายๆครับเสี่ยเหลือมครับครับ
หาง่ายอยู่ ครับผม เลยบ่มึงไม่ภาพคือบ่ เลยบ่มึงไม่ภาพคือบ่ ปล่อยแน่อย่างแน่บ่อาจเต็มที่ซื้อถ้าอาจเต็มที่ไว้หวานไม่รู้แล้ว ถ้าอาจหลายมันไขมันขึ้นหลายมันล่มลงว่าไง
ครับ
แยก ไม่ได้แล้วว่าคือผู้จะเจ้าของเห็นหมด
นิสัยดีอ๋อนิสัยดีครับนี่เนาะ
ย่างหาเจ้าของ
เขาไม่ได้มีอาการฟึดฟัดนะครับนี่
นิ่งเลยเหรอครับ
ครับ
บ่กับตัวเมียก็บ่บ่หึงบ่หวงเพียงแต่ว่าเก่งเก่งทั้งเก่งครับเก่งผม
อ๋อ ผสมแล้วก็แล้วเลย